ข่าวดีใดนะคะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณที่จะทำให้คุณใจฟูในช่วงนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะดูใบตัดก่อนนะ ความรักค่ะสองถ้วย อันนี้คือคู่แท้นะเป็นคู่รักที่ดีมีโอกาสจะได้เจอคนรักจริงหวังแต่งแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากค่ะและเป็นความรักที่จะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ ความโชคดีใดที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้งานดีค่ะงานดีความรักดีๆตามมาค่ะ การเงินค่ะโชคลาภค่ะเด็กเหรียญ ชุดนี้ทั้งการงานการเงินความรักเลยนะคะเนี่ยความโชคดีใดที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ที่จะทำให้คุณใจฟู การงานการเงินค่ะ ความรักที่ดีด้วยค่ะเดี๋ยวขยายให้ทีละเรื่องเลยค่ะ ความโชคดีในเรื่องของความรักที่จะทำให้คุณใจฟูจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะไพ่ใบแรกนะคะเป็นความรักที่มีความรู้สึกเสน่หาคลั่งไคล้มากเป็นพิเศษค่ะ มีโอกาสจะได้เจอคนที่เขาคลั่งรักคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ย ตาชาถือถ้วย เอาความรักแท้มาให้ค่ะรักแบบคลั่งไคล้อ่ะคุณจะถูกรักแบบคลั่งไคล้นะในช่วงนี้นะ สองถ้วยเป็นใบสองถ้วยเป็นไพ่ชุดแรกเนาะความโชคดีที่จะทำให้คุณใจฟูในช่วงนี้โดดเด่นในเรื่องของความรักนะจะถูกรัก แล้วก็เป็นความรักที่เข้ามาแบบ รวดเร็วอะค่ะเป็นการตัดสินใจที่เข้ามาแบบรวดเร็วคุณอาจจะได้เจอคนที่เด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ได้นะ แต่ว่าไพ่ใบนี้คนที่อายุแตกต่างจากคุณหลายปีก็ได้แต่เขารักแบบ คลั่งรักอะ ในเรื่องของความรักจะได้เจอคนที่คลั่งรักเข้ามาในช่วงนี้นะคะแล้วเป็นความรักที่ดีด้วยไพ่สองถ้วยขอขยายเรื่องความรักอีก3ใบนะคะแล้วสถานะความรักจะเป็นอย่างไรนะคะใครที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะ นั่นคือเขาไม่ใช่มันจบเพื่อว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่และจะได้เจอคนที่ดีกว่า เนี่ยมีโอกาสจะได้เจอชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะแล้วก็ความรักระยะทางไกลนะคะ นี่ไงคนที่แบบ รักคุณแบบ หวัง รักจริงหวังแต่งจริงๆอะค่ะไพ่สองถ้วยแล้วก็ไพ่เก้าเหรียญเนาะรักแบบหวังเลี้ยงดูปูเสื่อให้คุณมีชีวิตที่สุขกายสบายใจอะ คุณจะได้เจอคู่ที่ดีนะถ้าใครที่เพิ่งจบความสัมพันธ์มาไม่ต้องเสียเวลานะไม่ต้องเสียเวลาเสียใจนะคือมันจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เพราะถ้าไม่จบคนใหม่ที่ดีๆก็เข้ามาไม่ได้ คุณจะได้เจอความรักที่เหมาะสมสำหรับคุณในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะและเป็นความรักที่ดีด้วยขออีก2ใบเรื่องความรักเนี่ย9เหรียญ10เหรียญมา แล้วไพ่ใบแรกเป็นไพ่สองถ้วยแล้วก็คิงถ้วยด้วยจะได้เจอคนที่เขารักจริงหวังแต่งจริงค่ะรักแบบหวังใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเขาจะเข้ามาชัดเจนเป็นคนที่คลั่งรักคุณมากๆแต่เป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่มีความชัดเจนและ จะมีการพัฒนาความรักแบบรวดเร็วด้วยค่ะ เรื่องแรกนะคะที่จะทำให้คุณใจฟูคือเรื่องความรักนะต่อไปโชคลาภการเงินค่ะ โชคลาภการเงินไพ่ครูอยากจะบอกอะไรนะคะที่จะทำให้คุณใจฟู ไพ่ราชินีดาบนะคะเป็นไพ่ความสำเร็จนะเรื่องงานเนี่ยคือความสำเร็จการเงินที่ดีจากเรื่องงานเนี่ยมาแน่นอนค่ะ เรื่องการเงินที่จะทำให้คุณใจฟูนะคะ การต่อยอดในเรื่องของการค้าการขายการเจรจาติดต่อประสานงานนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ โชคลาภการเงินที่ทำให้คุณใจฟูนะคะการออกจากปัญหา การออกจากปัญหาได้ต่อยอดในเรื่องของการเงิน และในเรื่องของโชคลาภล่ะคะเป็นอย่างไร ในเรื่องของโชคลาภ มีความชั่งใจจริงๆแล้วคุณไม่ได้ค่อยเชื่อเรื่องโชคลาภสักเท่าไหร่นะคุณเชื่อในเรื่องของการทำงานนะคะเชื่อในเรื่องของเหตุและผลน่ะคือถ้าทำงานเนี่ยได้เงินแน่นอนโชคลาภเพราะฉะนั้นโชคลาภก็มาสองทางนะ การงานที่ได้แน่นอนเลยค่ะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จการต่อยอดธุรกิจนะคะการออกจากปัญหาเดิมๆนะคะการทำอะไรใหม่ๆแล้วประสบความสำเร็จเรื่องเงินและโชคลาภการเงินนะคะโชคลาภแบบปาฏิหาริย์มีไหมหรือจะได้แต่โชคลาภการงานอย่างเดียว โชคลาภการงานเป็นหลักค่ะ ขออีก2ใบ ราชินีเหรียญขึ้นมาโชคลาภการเงินมีนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงในช่วงนี้นะให้คุณสวยไว้เลยค่ะคือให้รู้ไว้เลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณสวยคุณดูดีคุณจะดึงดูดความโชคดีและโชคลาภการเงินที่ดีด้วยส่วนถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมีโอกาสจะได้เจอผู้หญิงสวยเก่งรวยนำโชคลาภนำความโชคดีมาให้คุณหรือโชคลาภมาจากผู้หญิงก็ได้ค่ะ ผู้หญิงนำโชคลาภนำความโชคดีมาให้นะคะ นารีอุปถัมภ์ก็ได้นะสำหรับผู้ชาย โชคลาภในเรื่องการเงินโชคลาภในเรื่องการเงินไพ่ห้าถ้วยไพ่ห้าถ้วย ยังยึดติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆนะสำหรับเรื่องงานนะคะใครที่ทำงานเดิมๆแล้วมันไม่ตอบโจทย์ต้องพลิกแพลงนะคะต้องเปลี่ยนรูปแบบการเงินถึงจะประสบความสำเร็จการตัดสินใจที่เด็ดขาดชัดเจนการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ การพัฒนาต่อยอดแบบเดิมนะคะที่คุณมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วอันนี้ทำเงินให้คุณแน่นอนแต่ถ้าใครที่ทำแบบเดิมๆแล้วมันยังไม่ตอบโจทย์แล้วคุณยังไม่ได้เปลี่ยนแบบใหม่คุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วการเงินนะคะถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนโชคลาภการเงินที่จะทำให้คุณใจฟูโชคลาภมีด้วยนะโชคลาภมีด้วยค่ะได้สองอย่างค่ะทั้งการงานและการเงินเลยค่ะ ความรักแล้วนะคะ การเงินแล้วอะเรื่องงานที่โดดเด่นนะคะเรื่องงานที่โดดเด่นที่ทำให้คุณใจฟู จะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ3ใบ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จก่อนที่จะเปลี่ยนมันต้องจบอะไรเดิมๆก่อนค่ะหรือมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ คุณจะบุกบากฝ่าฟันค่ะสามารถแก้ปัญหาและผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้คือณตอนนี้ถ้าคุณมีความวิตกกังวลใจเรื่องอะไรนะคะที่เกี่ยวกับการงานนะคุณจะได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วอะค่ะ และคุณจะประสบความสำเร็จค่ะคิงเหรียญการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะรูปแบบการใช้ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มีความสุขกายสบายใจและเมื่อการงานดีการเงินดีชีวิตรักชีวิตคู่ความรักดีๆและสิ่งดีๆก็ตามมาค่ะ